ครับ สวัสดีครับเอ่อวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Vespa Primavera นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอเกตนะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ เป็นรุ่น เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ Collection นะครับ เป็นสีแดงด้านนะครับ เก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ สภาพสีก็จะมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีติดฟิล์มกันรอยนะครับ ที่ไฟเลี้ยวแล้วก็หน้าปัดไมล์นะครับ ปุ่มเปิดปิดสวิตช์ประกับซ้ายขวาสวยนะครับ มีตัวปิดกระจกนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ของ Vespa นะครับ ตัวนี้เป็นมือเบรกซ้ายขวาของไบเกอร์นะครับ มีกล่องเดิมอยู่ให้ด้วยนะครับ เพจตัว P แต่งนะครับ แล้วตัวบังโชคนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กุญแจชิปครบสองดอกนะครับ ภาษีขาดหกสี่ต่อโอนได้ปกตินะครับ ถ้าใครไม่ไม่มีเวลาก็มีบริการโอนให้นะครับ พร้อมต่อภาษีนะครับ ตัวปิดดุมล้อหลังนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ ตำหนิก็รอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่มีรอยที่ชัดเจนนะครับ ก็เป็นรอยประมาณข่วนๆประมาณนี้ฮะ ก็ลองซ้ายขวาสวยนะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์ สาม ดี นะครับ ก็มี book service นะครับ เช็คระยะที่เวสป้าพระรามสองให้นะครับ อันนี้กล่องของมือเบรกนะครับ ตัวบังโช้คเดิมที่มีให้นะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ เลขไมล์ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ เครื่องเงียบนะครับ พร้อมใช้งานเลย มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับ ถ้าไม่ใครไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ